พี่น้องคะยายจีนพาชมอ้อยหลังจากที่ฝนตกมาพี่น้อง ฉีดยาใส่ปุ๋ยแล้วพี่น้องคะเบิ่งบรรยากาศอ้อยยายจีนท่วมหัวแล้วเด้อใกล้สิเป็นลำแล้วเด้อพ่นนะหกไร่พี่น้องคะกำลังสีได้กินปุ๋ยเล็กๆแล้วเนี่ยอีกแก๊กเดือนหนึ่งก่อนจังมาส้มใหม่พุ่นน่ะฝนตกได้กินน้ำพุ่นน่ะเข่าก็เลยขึ้นยัวขึ้นแน่แล้ว เสียงเขียดกะห้องคันบ่มีน้ำใส่กะจักสิเป็นจังใดเสียงเขียดจะหน้าห้องยายจีนพาส้มอ้อยจ้าหมองงามหมองบ่งามละบรรยากาศทุ่งนาตาพองเขาสิได้เอาปุ๋ยมาใส่แล้วมีน้ำแล้วถือผ้าอายยากับเปลี่ยนสีอยู่บักไก่กับอายใส่กันฝนตกมากกะสิปุ๋ยปีหอกก็เปลี่ยนได้เปียอยู่สองสามมื้อนึง